สวัสดีนะครับผม และนี่คือรายการ bigbanggamer นะฮะ วันนี้ก็ ผมจะมาเล่นเกมที่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆนะครับ คือเกม EverPlanet นั่นเองนะครับผม ระบบจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ เซิร์ฟเวอร์มีแค่เซิร์ฟเวอร์เดียว ผมก็แอบเล่นไปสักประมาณ สองสาม นาทีแล้วล่ะ ก็เลยมานั่งถ่ายเล่นๆ ไปชมกันเลยฮะ กดเริ่มเกมไป ก็กดลูกศรนะฮะ ซ้ายขวาบนล่างเพื่อเดิน กด Z X C จะเป็นการโจมตีนะฮะ กด Z ก็คือการโจมตีธรรมดานั่นเองนะครับผม X ก็จะเป็นการโจมตีแบบรุนแรง แล้วก็ C ก็จะเป็นการโจมตีแบบรุนแรงเช่นกันครับ ผมจะโชว์ให้ดูนะฮะ นี่คือวุ้นสีฟ้าเลเวลแรก นี่ฮะ กด Z อันนี้คือกด เอ้ย เมื่อกี้กด อันนี้คือกด X นะฮะ กด Z จะโจมตีเบามาก กด X ก็ประมาณ สิบ กว่า C ก็แรงเช่นกัน ก็จะเป็น อ่า EverPlanet นี่ก็จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะฮะ ก็ดูภาพเอาเองก็น่าจะรู้ กดชิปเพื่อเป็นการกระโดดนะครับผม กระโดดได้สองต่อ เนี่ยฮะ ผมว่าเขาทำ texture มาได้สวยมากนะ สำหรับผมนะ เออ ตอนนี้ก็ไล่ทำ quest อย่างเดียวนะครับผม กด K เพื่อเป็นการอัพ skin นะครับ กดบวกไปครับผม แล้วก็ลากออกมาใช้ได้ อ่า เป็นตัว S แล้วกัน อ๋อ ตัว S เป็น อ่า คล้ายๆเปลี่ยนเป้าหมายอะไรพวกนี้นะ กด A เป็น skill ที่มันให้มาสายของผมนะฮะ สาย fighter นี่ครับ ตอนนี้ก็ มันให้ผมไปทำ quest ผมก็เพิ่งเลเวลสามเองเนี่ย อันนี้ก็ขวางอะไรอยู่นั่นแหละ อืม Evergreen นะครับ ชื่อเมือง ถ้าเราเดินมาคุยกับชาวนาตรงนี้ กดเลขหนึ่งกับเลขสองนะ คือ quest หรือจะใช้คุณจะใช้เมาส์ก็ได้ครับ แต่ผมใช้เป็นคีย์บอร์ดดีกว่า กดเลขหนึ่งไปครับ แล้วก็กด Space Bar ย้ำๆนะฮะ ขี้เกียจอ่าน กด Space Bar เพื่อคุยอีกทีหนึ่งแล้วก็หนึ่ง Space Bar ไปเรื่อยๆครับ เริ่ม quest นะ กดตกลงครับ ก็ทำตามที่มันบอกทุกอย่างนะฮะ ทำอะไรวะ มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย นาย เริ่ม quest นะฮะ จงสนทนากับผู้เฒ่าโกโล ระหว่าง ที่อยู่ระหว่างอะไรวะเนี่ย สลิมมั้ง ไม่รู้ เดินตามไปครับผม อ๋อ นั่นไง ผู้เฒ่าโกโล เฮ้ย เออ อ่า เกมนี้มีระบบให้สามารถว่ายน้ำด้วยได้ด้วยนะ เกม อาร์ พี จี ปกติ ว่ายน้ำไม่ได้นะเนี่ย เอ้า ทำไมลงเหวไม่ได้ ช่างแม่งอะ วุ้นจอมขโมย ทุบแรก ทุบแรก อืม quest ต่อ คนแก่ที่ปลูกต้นไม้นะ ชื่อ quest เราไม่สนใจที่มันบ่นนะ กดข้ามไปเลย เย็ด ซื้อขายไอเทม คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ สามารถขายไอเทมที่เราตี drop จาก monster มาได้นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันให้ไปทำอะไรวะ กำจัดไอตัววุ้นจอมขโมยนี่ แล้วก็จงรวบรวมกิ่งไม้ ไม่อยู่ในกรณีฉุกเฉินจงใช้ยา กดใช้ยาก็มันจะมีบอกนะฮะ ดูเองที่อธิบาย อ๋อ ให้รวบรวมกิ่งไม้หนึ่งอัน ต้นกล้าที่กำลังเติบโต เก็บรวบรวมห้าอันนะ ได้มาแล้วหนึ่งอัน อืม อืม ทำอะไรเดี๋ยววะ ไอ้นี่แล้วกัน อืม เอ่อ อาชีพที่เห็นนี่ก็เป็น อาชีพโจรนะฮะเนี่ย เมื่อกี้ที่วิ่งอยู่เนี่ย เป็นสายโจมตีไวนะครับผม อ่ะ quest เสร็จแล้ว จงวิ่งต่อไป เฟรมไคเซอร์ เฮ้ย ถุงมือครับ อ่า กดตกลงกัน อะไรเนี่ย อ๋อ กด กด L เพื่อดู quest นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อดูแผนที่นะฮะ หรือไม่ก็กด M นั่นเองนะครับผม อืม ยังไง คุณจอมโลก จอมโลก จอมโลกก็ปรับความหมด ก็ต้องขออภัยในความกระตุกด้วยนะฮะ พอดีตอนนี้คอมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม อ๋อ เสร็จสิ้นแล้ว เย็ด อ่า เกมนี้ก็ตอนนี้อยู่ในช่วง closed beta อยู่นะครับผม จะเปิด closed beta ให้ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว จะ Open Beta วันที่ ยี่สิบหก นะครับผม ผมก็เพิ่งมาเล่นนั่นแหละ กลับจากเข้าค่ายมา อ๋อ อันนี้ก็ถุงมือของสายเมจิกนะครับผม สายเวท อันนี้ก็ สายธนูนะครับ อันนี้ก็พวกโจรนะ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้ผมมั่วๆไป แต่มัน เลือกได้แค่อันเดียวก็ไม่เป็นไรครับ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะ ต้องกด เค อย่างเงี้ย เฮ้ย อะไรอะ skill ใหม่ เย็ด อ่า ใส่ถุงมือ ดูตัวละครกด P อ่า อ๋อ นี่ไง ข้อมูลตัวละครของเรานะครับ ยังเป็นโนวี่อยู่เลย โนวี่ไฟเตอร์นะครับ มันเมตาวุธโอ้โห ช่างมัน เราไป quest เดี๋ยว อืม เดินไปเรื่อย เฮ้ย มันให้เราไปทำอะไรนะ ค้นหาผู้ใหญ่บ้านนะ อ๋อ อยู่อีกวาร์ปหนึ่งนะครับ อ๋อ กระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ย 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 สามารถโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย อ๋อ มัน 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 เกมนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า ภาพจะเป็นคล้ายกลมๆอะฮะ เป็นโลกไปเลยดู เดินไปก็จะไปตามอย่างนี้เรื่อยๆ มันไม่เหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ ก็แปลกแนวไปอีกแบบ แต่ผลตอบแทน quest นะ